การเดินทางอันแสนสุขของแอนมิตรชัย การบอกเล่าตำนานรักผ่านลายผ้า ลายผ้าที่จะบอกพื้นเพ วัฒนธรรม ประเพณีหรือเชื้อชาติ ลายผ้าจะบอกตำนานรักอย่างไร ติดตามเร็วๆนี้ค่ะ